สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์มานำเสนอครับ ท้าทายกรมคุก เทพไทยเสนพงศ์ยกเหตุผลเหนือกว่าทักษิณ จ่อขออภัยโทษตามรอย กรมคุกเจอย้อนสอนเสียคึกเทพไทยเสนพงศ์ อดีตคู่ปรับทักษิณชินวัตรส่งสารผ่านน้องชายร่ายยาวจ่อขออภัยโทษตามรอยยกเหตุผลหกคุณสมบัติเหนือกว่าทักษิณ นายพงศินเสนพงศ์ ในฐานะน้องชายของนายเทพไทยเสนพงศ์อดีตนักการเมืองฝีปากกล้าของพรรคประชาธิปัตย์ ที่ประสบวิบากกรรมทางการเมือง ถูกศาลฎีกาพิพากษาจำคุกในคดีทุจริตเลือกตั้งนายกอบจนครศรีธรรมราช พร้อมกับน้องชายอีกคนคือนายมาโนชเสนพงศ์อดีตนายกอบจนครศรีธรรมราช ได้โพสต์ข้อมูลสำคัญที่สร้างความฮือฮาโดยระบุว่าเป็นการพูดคุยกันกับนายเทพไทยเสนพงศ์ ซึ่งปัจจุบันอยู่ในสถานะผู้ต้องขังของเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช เตรียมที่จะขอพระราชทานอภัยโทษด้วยคุณสมบัติที่มีมากกว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมีความว่า เทพไทยใช้สิทธิ์ทูลเกล้าขอพระราชทานอภัยโทษเหมือนทักษิณ ผมได้ไปเยี่ยมคุณเทพไทยที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชเมื่อวันก่อน คุณเทพไทยได้แจ้งให้ผมทราบว่า เขาได้ทำหนังสือทูลเกล้าขอพระราชทานอภัยโทษส่วนบุคคล เช่นเดียวกับคุณทักษิณแล้ว โดยอธิบายเหตุผลให้ฟังว่า เดิมทีตั้งแต่เข้าสู่เรือนจำวันแรก มีหลายคนแนะนำให้ทำหนังสือทูลเกล้าเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษส่วนบุคคลซึ่งตอนนั้นคิดว่าเรามีโทษจำคุกเพียงสองปีก็ควรยอมรับชะตากรรมไม่อยากทำหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษให้เป็นที่ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท จึงไม่ได้ดำเนินการใดๆนับตั้งแต่วันเริ่มเข้าสู่ประตูเรือนจำ แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม คุณทักษิณได้เดินทางกลับประเทศไทยโดยมีข้ออ้างว่า ต้องการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อต้องการรับโทษจำคุก สิบ ปีตามคำพิพากษาของศาลฎีกา แต่ข้อเท็จจริงปรากฏว่า ไม่ได้จำคุกจริง หลังจากอยู่ในเรือนจำได้ไม่เกิน สิบสอง ชั่วโมงก็ต้องย้ายไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจชั้น สิบสี่ โดยอ้างเหตุผลของการเจ็บป่วย และหลังจากนั้นได้ทำหนังสือทูลเกล้าขอพระราชทานอภัยโทษในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม โดยเหตุผล สี่ ข้อคือ หนึ่ง ได้ทำคุณงามความดีให้กับประเทศชาติ สอง มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ สาม เคารพและยอมรับกระบวนการยุติธรรม สี่ เป็นผู้สูงอายุและมีโรคประจำตัว นายพงศินระบุอีกว่า ซึ่งถ้าหากพิจารณาจากเหตุผลในการทูลเกล้าขอพระราชทานอภัยโทษของคุณทักษิณแล้ว คุณเทพไทยกล่าวกับผมว่า เขามีคุณสมบัติในการขอพระราชทานอภัยโทษได้ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าคุณทักษิณเลย กล่าวคือ หนึ่ง ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สี่ สมัย ทำงานรับใช้ประชาชนและทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากมายมาร่วม ยี่สิบ ปี สอง มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นที่ประจักษ์ เคยเป็นพิธีกรรายการสายล่อฟ้าปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์จากการจาบจ้วงของระบอบทักษิณ ตามเหตุผลการยึดอำนาจของคณะรักษาความมั่นคงแห่งชาติหรือคสช.และไม่เคยต้องคดีตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แต่อย่างใด สาม ยอมรับกระบวนการยุติธรรมด้วยความเต็มใจ เมื่อถูกศาลฎีกาตัดสินให้รับโทษจำคุก สอง ปี ก็ไม่ได้หลบหนีคดีแต่อย่างใด สี่ ตอนนี้อายุ หกสิบสอง ปี เป็นผู้สูงวัยเช่นเดียวกัน และมีโรคประจำตัวหลายโรค ระหว่างถูกจำคุกในเรือนจำ ต้องเบิกตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า ได้รับโทษจำคุกมาเป็นเวลา สิบสี่ เดือน กำลังจะเข้าข่ายเงื่อนไขการจำคุก สองในสาม ของโทษตามคำพิพากษา แต่ไม่เคยได้รับการลดโทษเลย หก ได้ต้องโทษจำคุกจากการกระทำผิดพรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ข้อหาจัดเลี้ยงและร่วมงานเลี้ยงกินข้าวกับกลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้าน ไม่ใช่การแจกเงินซื้อเสียง แต่กรณีของคุณทักษิณต้องโทษคดีทุจริตต่อประเทศชาติ ดังนั้นคุณเทพไทยจึงได้สิทธิตามเงื่อนไขของกรมราชทัณฑ์เหมือนกับนักโทษทั่วไป ที่ไม่ใช่นักโทษเทวดาทุกประการ สำหรับเรื่องนี้ถ้าหากมีความคืบหน้าประการใด ผมจะนำมารายงานให้ได้รับทราบในโอกาสต่อไป Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ